I will never fall in love again until I found her. I said I was never fall unless it's you I fall into. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นASMR ในแบบที่เราชอบนะคะ ก็คือจะเป็นเสียง normal voice หรือว่าคล้ายๆ soft spoken นะคะ จะเป็นเสียงที่แบบช่วงนี้เราอินมาก ปกติเราจะเป็นคนชอบคลิปเสียงกระซิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฟังอย่างนี้แล้วมันเพลินหูมาก ก็เลยชอบเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ เฉพาะช่วงนี้ <laughs> วันนี้นะคะ เห็นหน้าทรงแบบนี้คือมาแต่งหน้าค่ะ เริ่มจากการลงมอยส์เจอไรเซอร์ตัวโปรดของเราค่ะ สมุโตะช่วงนี้เราสอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเวลาว่างเยอะขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี stream เราน่าจะ stream หลังจาก ก่อนลงคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เรารู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ที่เราลงอะค่ะ มันหนาไปมาก แล้วจากที่ว่ามันจะช่วยกลบ มันก็ไม่ค่อยจะกลบเท่าไหร่ <laughs> ฟองน้ำค่ะ ทุกคนอยากฟังเรื่องเล่าอะไรปะเราคุยกับใครอะเรื่องเล่า เราไม่ค่อยมีเรื่องเล่าเลยอะหรือมีแต่คิดไม่ออกก็ไม่รู้ อันนี้เราจะปล่อยให้คอนซีลเลอร์แห้งก่อนนะคะ มันจะได้แบบว่าปกปิดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตรงหัวคิ้วด้วย อ๋อพูดถึงเรื่องแต่งหน้า เราเห็นคอมเมนต์แบบ หลายคอมเมนต์เดี๋ยวทำไมแต่งหน้าหนาจังอะไรเงี้ยทำไมแต่งหน้า ไม่เชิงว่าหนาเขาเรียกว่าแต่งอะไรอะ แต่งจัดอะไรเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่า บางทีอะ เราแต่งเหมือนเดิมทุกวันแต่ว่า พอเราเปลี่ยนสีอายแชโดว์เป็นสีที่แบบ colorful ขึ้นมา หลายคนก็จะคิดว่าเราแต่งเยอะกว่าเดิม จริงๆคือเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าคือ ถ้าให้ดีก็ อย่าไป บอกใครว่าแบบวันนี้แต่งหน้าหนาจังอะไรอย่างงี้คือเรามองว่าเรื่องนี้มันเป็น ความมั่นใจส่วนบุคคลนะคะ แต่ตัวเราอะ ไม่ได้อะไร เราแค่แบบ สงสัยว่าเอ๊ะ แค่เปลี่ยนอายแชโดว์มันก็เหมือนการแบบ แต่งหน้าจัดแล้วหรอ บางทีก็แค่กรีดอายเพิ่มให้มันหนากว่าเดิมก็กลายเป็นคนแต่งหน้าหนาแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแบบที่มุมมองส่วนบุคคลนะคะส่วนตัวเราเอง เราแบบเราลงในแต่ละวันเราพอจะรู้ว่าวันไหนตัวเองหนาไม่หนา คือใต้ตาเราอะไม่รู้ทำไมว่าใต้ตามันถึงคล้ำในขนาดนี้ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้จามแรงๆเหมือนสมัยก่อนนะ แต่คือมันคล้ำกว่าสมัยก่อนอีกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดผมก่อนนะคะพอดีแบบ เพิ่งสระผมมาแล้วมันยังไม่ค่อยแห้งก็เราจะลงรองพื้นนิดนึงนะคะ รองพื้นเราใช้เป็น Merrezca Skin Up Liquid Foundation สี Light Beige นะคะ อันนี้มันเป็นสูตรแบบ Liquid Foundation มันจะล้างไม่ค่อยออกมันต้อง ล้างกับ Makeup Remover นะคะเขาเรียกว่าอะไร Cleansing จริงๆรองพื้น ถ้ารอให้แห้งเหมือนกันก็น่าจะดีแต่น่าจะเกลี่ยยากค่ะ ส่วนอันนี้มันเป็น Liquid Foundation เราคิดว่าอาจจะไม่ต้องกลบอะไรมากเอ้ยไม่ต้องรอให้แห้งอะไรมาก จริงๆเรื่องเมคอัพอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากให้มองไม่อยากให้มองมุมแคบเป็นว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงค่ะ ผู้ชายหรือว่าใครที่อยาก แต่งหน้าทำได้หมดเลย มันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เรามั่นใจอะ ก็แต่งไปเลยค่ะอยากทาเล็บหรือไม่อยากทาเล็บ ทำไปเลย ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ วันนี้เราจะแต่งลุคประมาณแบบเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ รูปนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะที่เราอัด พรุ่งนี้จะมีการกดคอนแบ็คพิงเกิดขึ้น เราอะเตรียมแล้วค่ะ พูดถึงเรื่องบัตรคอนแบ็คพิงถามว่าแพงไหมแพงมาก แต่เราอยากไปก็เลยกดอยู่ดีค่ะ รู้สึกมันแบบครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรีบกดค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครกดไหมคะ ถ้ามีใครกดเราได้บัตรไหนบอกเราได้นะคะ เผื่อไปเจอกันที่งาน ตอนนี้เราก็เบกกิ้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเนียนเนียนนะคะ เนียนสุดๆ เราจะเอาแป้งขึ้นมาใต้ตานิดนึงนะคะ เป็นแบบว่าตัวกลบไปข้างล่าง แบบนี้นะคะ มันจะได้ drop แล้วก็ fade ลงไปแบบธรรมชาติมากขึ้น จากนั้นนะคะเราจะเอาอายแชโดว์ตลับคู่ใจของเรานะคะ น้องสตรอเบอรี่นะคะ อาจจะเลอะนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ใช้แปรง จริงๆอะลุคนี้ต้องเขียนคิ้วก่อน ซึ่งเราลืมค่ะ ขอเขียนคิ้วก่อน ที่เราทำลุคนี้นะคะ มันจะเป็นคิ้วแบบใหญ่ๆนิดนึง ซึ่งคิ้วใหญ่เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูแบบหวานมากนะคะ ก็คิ้วเรามันมีเท่านี้ใช่ไหม เราก็จะเขียนให้มันแบบหนาขึ้นไปถึงตรงเนี้ย ประมาณนี้นะคะ มันเป็นแบบเติมคิ้วให้เพิ่มให้คิ้วของเรามันจะดูแย่ตอนแรกนะคะ แต่ว่า trust the process ค่ะ เขียนแล้วก็เติมไปประมาณส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากัน อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ วันนี้มานะคะ ที่เกลี่ย แล้วก็เอาที่เขียนคิ้วของเราถูค่ะ ให้เป็นสีน้ำตาลติดลงไปในแปรงเนาะ แล้วก็ blend ค่ะ blending เท่านั้นที่จะทำให้คิ้วเราสวย blend เท่านั้น ตลกอะ <laughs> มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ซึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอา แบบแป้งนะคะ มาเติมๆที่หัวคิ้วหน่อย ไม่ใช่หัวคิ้วหางคิ้วค่ะ ให้เขาดู soft ขึ้นแต่ว่าเข้มขึ้นแบบ soft ๆนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอา มาสคาร่าของเรานะคะ จะใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline สีน้ำตาลแล้วก็ จะเป็นแปรงอันนี้มันหมดแล้วนะคะ มันเหลือแต่แปรงแบบเปล่าๆเราก็เลยเอามาใช้เป็นตัวปัดคิ้ว มันจะได้ดูธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เอานี้แล้วก็ รอบๆนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าเยอะ เอาแบบนิดเดียวจริงๆ นี่ค่ะ เราก็จะปัดไปตรง คิ้วของเรานะคะ ปัดให้มันแบบว่าตั้งๆนิดนึง คิ้วเราก็จะฟุ้งประมาณนี้นะคะ <laughs> ฟุ้งมากๆค่ะ พอคิ้วเราฟุ้งแบบ ตะโกนแล้วนะคะ ขอโทษสำหรับเสียง background noise มากๆนะคะ พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่า กลางวัน ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ <laughs> จากนั้นนะคะเราก็จะ contour ก่อนเนาะ contour ก่อนดีไหม contour ก่อนดีกว่า contour นะคะ เราก็ใช้เมื่อกี้เลย แปรงแบบ หัวแบบนี้หน่อยนะคะ แบบแบนๆนิดนึง มา contour จมูกของเรานะคะ ถ้าอยากให้จมูกมันแบบว่าเด้งขึ้นหน่อย ก็ให้ตรงเนี้ยน้ำตาลน้ำตาลนะคะทำตรงนี้ให้มันน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะทำให้จมูกของเราเป็นวงกลม ตรงนี้นะคะ มันจะได้ดูเป็นแบบ button nose นิดนึง แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าอยากดูแบบจมูกโด่งก็ให้ทาเป็นเส้นตรงนี้มานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เกลี่ยเลยค่ะ พออย่างนี้นะคะมันก็จะดูแบบ เยอะจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะกลุกแป้งลงไปให้มันดูเนียน แล้วก็ดูธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติยัง <laughs> ธรรมชาติยังอันนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาถึงขั้นตอนการลงอายแชโดว์ของเรากันแล้ว ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ก็จะลงเป็นสีนี้นะคะ อันนี้เผื่อใครอยากไปซื้อตามชื่ออะไรอะ Strawberry Eyeshadow สักอย่างนะคะ มันสีแบบ pigment ชัดมากนะคะ ให้ลงไปตรง หัวตาเนอะเดี๋ยวเราลงยังไงอะ เอาให้ลงเป็นกลางตานะคะ ลงไปบริเวณกลางตาเลย เห็นไหมข้างล่างมันจะเลอะแบบ เลอะอัตโนมัตินั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราก็เติม ข้างล่างไปนิดนึงเนาะเป็น glitter ที่สีแบบชมพูชมพูนิดนึงนะคะ มาทาบริเวณหัวตาของเรา ใต้ตาก็ที่เป็นสีออกขาวๆนิดนึงเนาะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกรีดตากันนะคะ อันนี้คือเกือบเสร็จแล้วเนาะ <laughs> อ๋อ ขออีกนิดนึงค่ะ เอาสีน้ำตาลมาเติมตรงหางตานิดนึงนะคะ เราใช้เป็นอันนี้เลย แบบนี้นะคะ แต่อยากให้มันเข้มเกินเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูตาดุ จะเขียนเป็นอารมณ์แบบอายไลเนอร์ไปเลย แบบนี้นะคะ เราจะ ดัดขนตากันค่ะ หลังจากมีขนตานะคะ ทุกอย่างมันก็จะดูแบบ ว้าว สวยไปหมดเลย <laughs> เราไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยนะคะ ทั้งที่ตั้งใจจะเอามาเป็นASMR Talk Normal Voice แต่ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเลยดีจริงๆค่ะ บ่นให้ฟังดีไหมบ่นไปเรื่อย <laughs> อะไรอย่างงี้ไหมคะ ถ้าบ่นก็คงจะเป็นเรื่อง สภาพอากาศแถวนี้เหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่เรามาอยู่รังสิตอะคือไฟไหม้บ่อยมาก แล้ว ไฟไหม้ก็คือมันต้องมีฝุ่นแล้วใช่ไหมคะ เราเป็นภูมิแพ้ ซึ่งพอไฟไหม้เราเป็นภูมิแพ้มันจะต้องเป็นมีการจามหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ อันนี้ค่ะมันเป็นหนึ่งในข้อเสียเลยที่เราไม่ชอบมากๆเกี่ยวกับที่นี่ค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งคือรถเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ เยอะแบบเยอะมากๆ ที่นี่เป็นที่ที่รถเยอะเหมือนกรุงเทพเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปริมณฑลด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาตัวไฮไลท์นะคะ มาทาบริเวณใต้นิดนึงประมาณนี้ค่ะนะคะนอกจากเรื่องถนนก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต่างไปจากที่อื่นมาก คือมันไม่ได้แบบแย่แย่ไปกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็แย่ <laughs> แย่ในระดับปกติสำหรับเป็นเมืองอะไรเงี้ยก็คือมันก็คือประเทศไทยอะเนาะ ต่อไปทาลิปนะคะ เราลืมทา blush ค่ะ blush นะคะ เราจะเอาแปรงแบบเล็กๆประมาณนี้นะคะ เพราะมันจะพอดีกับหน้าเรา มันจะไม่ใหญ่เกิน เราจะเอามา tap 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 บริเวณใต้ตานะคะ จากใต้ตาไปจนถึงตรงนี้เนาะ ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ยังไม่ค่อยเข้มนะคะ ก็เดี๋ยว tap มากกว่านี้ แล้วก็ลิปสติกค่ะ อันนี้เราจะผสมกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามันจะชมพูเกิน มันจะชมพูเนี่ยค่ะ แล้วก็เราจะลุคก็จะแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้มีอะไรมากจนกว่าเราจะไปเซ็ตผมให้มันดูเปียกๆ นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบชมพูชมพู แล้วก็ดูเบาๆ สบายๆ นะคะ ไม่ได้เป็นลุคที่หนักอะไรมาก สามารถแต่งไปมหาลัยได้ หรือว่าแต่งไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ซึ่งจริงๆเรามองว่าลุคเนี้ยมันเป็นลุคที่ค่อนข้างจะ everyday look นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็เองก็แต่งอย่างนี้ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอมากนะคะ หวังว่าคลิป normal voice อันนี้จะเป็นคลิปที่หลายๆคนชอบนะคะ นอกเหนือจากคลิป whisper นะคะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอวันนี้มากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสตรีมหรือว่าคลิปหน้าค่ะ มี request อะไรอยากทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย